สวัสดีครับสำหรับลูกกลิ้งไอตัวโซ่ conveyor นะครับลูกกลิ้งเล็กลูกกลิ้งใหญ่เนี่ยเราเรียกกันยังไงนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านน่ะสงสัยกันนะครับว่าลูกกลิ้ง conveyor chain เนี่ยลูกกลิ้งเล็กเขาเรียกยังไง ลูกกลิ้งใหญ่เขาเรียกยังไงนะปกติแล้วเนี่ยเราจะดูที่โค้ดเป็นหลักนะครับสำหรับลูกกลิ้งเล็กเนี่ยตามที่เราเห็นตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น ซี สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับห้าสิบเนี่ยเลขศูนย์ตรงท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นลูกกลิ้งเล็กนะครับ ซี สองศูนย์ห้าสอง ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นลูกกลิ้งใหญ่นะครับ ซึ่งต่างกันที่คำว่าศูนย์นะครับข้างท้ายเนี่ยก็คือตัวนี้จะเป็นลูกกลิ้งเล็กนะครับ ส่วนลงท้ายด้วยสองเนี่ยก็จะเป็นลูกกลิ้งใหญ่ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้คำว่าลูกกลิ้งเล็กลูกกลิ้งใหญ่อ่านจากโค้ดเนี่ยเราอ่านที่เลขตัวท้ายเอานะครับ เช่น ซี สองศูนย์ห้าศูนย์ ก็จะเป็นลูกกลิ้งเล็ก ซี สองศูนย์ห้าสอง ก็จะเป็นลูกกลิ้งใหญ่ครับ วันนี้มาเคลียร์สงสัยกันตรงจุดนี้นะครับว่าลูกกลิ้งเล็กลูกกลิ้งใหญ่เราอ่านโค้ดกันตรงไหนครับ